เรามาต่อ อี พี ที่สองนะครับ อ้าว น้องผมตายแล้วน้องผมกำลังต่อสู้กับ skeleton อยู่ เดี๋ยวผมไปช่วยน้อง โอ้ น้องเขียว น้องเขียว น้องเขียว
เอา ยะยะ
อ่ะ อ้าว อ๋อ ดีแล้ว ไม่ระเบิดอ่ะ โอ้ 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 เฮ้ย อย่ายิง กูว่าแหละ creeper คือเยอะแท้
เออ พี่ชายเก็บของ
ไม่ได้เก็บ โอ้ยรีบสร้างบ้านเสร็จแล้ว อี พี นี้เราจะสร้างบ้านให้เสร็จกันนะครับ ฟู แต่ก่อนอื่นพี่ขอไปตัดไม้ก่อนนะ ตอนนี้ของในตัวพี่ไม่เหลืออะไรแล้วโดน creeper ระเบิด ของก็หายไปหมดแล้ว อ๋อ
ของผมแบบควรหายดีไหมอ่ะ
ทำเสียงดีๆหน่อย รีบไปตัดไม้ดีกว่า น้องจะสร้างบ้านแบบไหนก็สร้างเลย เพราะว่าพี่จะสร้างบ้านอย่างเงี้ย
แล้ว
ทำเสียงดีๆดีกว่า โอ้ อี พี ที่สามเนี่ยเราจะมาขุดเหมืองลงเหมืองกันนะครับ
ใช่
แต่ตอนนี้เราขอสร้างบ้านให้เสร็จก่อน และเราก็จะทำการจบคลิปแบบสวยงาม
เหมือนคลิปแรก
คลิปแรกนะยังยังจบคลิปไม่สวยงาม โดนระเบิดตายหาไปเยอะมาก ขอโทษที่มีคำหยาบด้วยนะครับ
พี่ชาย
ผมจะผมจะไม่ตัดต่ออะไรนะครับ
ผมเห็นแกะสีดำด้วยพี่ชายผมเห็นแกะสีดำ เออ กับตายแล้ว
ผมโคตรเศร้าเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นนะผมลงคลิปอ่า อ่าเล่น Roblox map Doors แต่ว่าโดนคลิปโดนลบอ่ะ สงสัยเซ็นเซอร์เยอะเกินไป ก็เลยผมเลยคิดว่าโอเค ยังไงก็เถอะไม่ตัดต่อแล้ว อุตส่าห์อัดเป็นชั่วโมงอ่ะ เกือบชั่วโมงแล้วก็โดนลบคลิปออกไปอ่ะ แบบโคตรเศร้าเลย
แกะพี่ชาย แล้วก็ผมก็จะจ้วงแกะทุกตัว
อย่าจ้วงแก่นะ อย่าทำนอน
อี อีตาย
โอ้ น้องโคตรเร็วเลย
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาหาพี่
โตหนึ่งครับผมอีกโต๊ะหนึ่งครับ
ตัวไหนตัวหนึ่ง นี่อ้าวทางตัวนั้น
ขอให้นั่นแหละกรรมตามสนองนะน้องเอ้ย เร็วๆรีบตัดไม้นะ ตอนนี้เนี่ย เราไม่เหลืออะไรแล้วเนาะนั่น
ฝนตก
ฝนตกแดดออกสินะ ไม่ใช่ฝนตกความ
ฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจ เพราะเพลงกินไป
อ้าวร้องไม่จบอีก
ผมร้องไม่เป็นผมก็ร้องไม่เป็น
อ้าว ร้องไม่เป็นแล้วเมื่อกี้คืออะไรร้องเขาเรียกว่าไม่ร้องใช่ไหม เอา
ก็ร้องไม่จบก็เจอก็ไม่ได้
พี่ไม่เข้าใจที่น้องพูดอ่ะ
บ้านพี่บ้านพี่ทำไมเป็นอย่างนั้น
เอาพี่ผิดอะไรอีก
บ้านพี่อยู่ไม่เคย
เร็วนะ ระวังมันมืดแล้วกัน ตอนนี้นะแสงแดดไม่สามารถทำอะไรพวก monster ได้แล้วนะ
ตรงนี้แกะแกะ
เฮ้ย ขอขอขอ
อ่าเอาพี่ชาย ไกลถูกแล้ว
อ้าวโอ้โอ้น้องนี่ทำทำอ่าของเปลืองมากเลยน้องมาเอาขนแกะมาวางเล่ร่อนมากเลย ให้พี่นี่แหละ อาหารยิ่งหายากอยู่น้องเอ้ย
กินเนื้อแกะก่อน
เดี๋ยวพี่ไปสร้างบ้านก่อนตอนนี้ได้บล็อกไม้มาครบอ่าหนึ่งชุดแล้วอย่าลืมปลูกต้นไม้คืนด้วยแต่พี่ไม่ปลูกนะ
ผมจะปลูก
<laughs> พี่ไม่ปลูกครับพี่พี่เป็นคนเลวครับพี่เป็นคนเลว
ว่าผมคนอยู่
เข้าบ้านก่อน
ระหว่าง
ตอนแรก
ลูกไฟ
เราต้องมาคราฟบล็อกไม้ก่อนนะ
นี่สอง
อ่าตอนนี้
สองต้น ผมรู้สึกว่าจะมี ตัวอะไรอ่ะมันจะมาระเบิดผม นี่ต้นไม้แล้วก็ต้นตรงตรงนี้ตรงนี้
โอเคเราแค่สองสองชุดก็พอแล้วไม้ สร้างบ้านให้มันพออยู่ นะน้อง ไม่ใช่สร้างบ้านแบบทุลุยทุไลสุลุยสุไล พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่พูดถูกหรือเปล่านะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กำลังคาบไม้อยู่
ไม่น่าไม่น่าเล่นเล่นรูปบวกเลยอ่ะมันมันเล่นยาก
ผมมีสองชุด ฆ่า ควายก่อนฆ่าวัวก่อน
อืม เดี๋ยวพี่ปรับอันนี้ก่อน
นี่แตกไปดี
เยี่ยมเลย
ไปเยี่ยม
เปล่า พี่ปรับแล้วไม่เอารูปตัวบวกแล้วมันรู้สึกมันเล่นยาก รู้สึกว่ามันจะเกี่ยวกับการหน้าจอหันเร็วด้วยเมื่อเลยรู้สึกเล่นยาก เนี่ยสร้างบ้านได้เร็วขึ้นแล้ว
บ้านผมด้วยบ้านผมด้วย
ไม่แปลกบ้านพี่เนี่ยคนเข้าเข้าจนน้ำชุ่มไม้เลย
บ้านผมนี่
โอเคพี่พี่สร้างอ่า
สร้างบ้าน
กำแพงบ้านแค่นี้ก่อนแล้วก็สร้างหลังคาบ้าน
บ้านผม ตันยิงเข้ามาในบ้านผม
เสียงมันไม่เหมือนเลยนะน้องเอ้ย ตอนนี้บ้านบ้านพี่เนี่ยกันน้ำฝนเรียบร้อยแล้ว
บ้านผมโคตรเล็กเลย
บ้านพี่ก็เล็กเหมือนกัน เหมือนกันนั่นแหละ
พี่ดู
บ้านพี่ไม่มีอะไรแล้วอย่างน้อยก็อาศัยอยู่ได้
บ้านผม
เออว่ะพี่น่าจะทำหน้าต่างแต่ว่าพี่กลัว skeleton มันยิงธนูเข้ามานี่แหละ กลัวแค่นั้น
อืม
เดี๋ยวพี่ย่างเนื้อก่อน
งานนี่ทำยังไงด้วย เก็บไว้ตรงนี้
เก็บของสิ่งที่ไม่จำเป็นออกออกไป โอเคนะ
ประตูบ้านผมสร้างไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่ขอดูของก่อนนะ มีอะไรที่คราฟได้บ้างวะ
อืมเท่ไหมพี่
พี่คราฟเตียงได้แล้วนะ เดี๋ยวน้องล่ะ
ผมครับเตียงได้ก่อนพี่อีก
โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องมาอวดหรอกน้องเอ้ย <laughs>
อวดตรงไหนอ่ะ ที่นี้เขาก็เรียกว่าอวดแล้วเหรอ
อย่าโอ้อวดครับน้องเอ้ย ถ้าไม่ยังถ้าไม่อยากโดนตบฟันร่วงอะน้อง
พูดอย่างนี้
อืม รีบสร้างบ้านเสร็จนะพี่เหลือแค่หลังคา
อืม พี่สร้างบ้านเสร็จผมสร้างบ้านเสร็จแล้ว
โอเคก็ถือว่าดีนะน้องเดี๋ยวพี่กินอาหารก่อนพี่จะตาย ถึงเวลาที่พี่น่าจะออกไปสร้างหลังคาแล้ว อืมรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างนั่นคือบันไดงั้น
นี่ ของหมดเลย นะเตาเผาเตาเผาไม่มี ผมก็จะคราฟเตาเผาแล้ว
อืมขอให้โชคดีในการครับเตาเผา
ผม ผมอยากจะไป อะไรรู้ไหม
ไปอะไรล่ะ
ไป
บอกมา
ขุด ขุด
ขุดอะไรขุดเมือง
ไม่ใช่
ลงเมืองขุด
ไปขุดหิน
ถามหน่อยว่าเราควรสร้างบ้านให้เสร็จก่อน
ผมสร้างบ้านเสร็จแล้ว
โอ้โหทำไมเร็วจังเลย <laughs>
ผมขอพูดดีหน่อยไหมที่ พี่พูด
อ๋อแล้วน้องล่ะเออ โอ้
ขุดหินมันสบายใจ
สบายใจเลย ไม่มีหรอกมันแค่ตอนเช้ามั้ง
ถ้ามีเหล็กแล้วและพี่ก็จะดีหน่อยตอนนี้พี่เจอแล้ว
เช้า พี่มีเตียงแล้วแต่พี่ยังไม่นอนแค่นั้นแหละ
ตาย ผม แต่ว่าก็ยังไม่นอนนะ ผมกำลังขุดหินอยู่
จ้ะ
หินขุดหินไปเรื่อยๆเลยกว่าจะหมด เกลี้ยงเลย
I got patience
อืมขุดไป
ego my life อย่ามาร้องตัดหน้าพี่สิ
นี่เนาะกำลังขุด ขุดอย่าง มีความสุข
มากมาย
ใช่
ไม่นะ นี่สิ พี่กำลังสร้าง
ผมผมมีหนึ่งชุดแล้วนะพี่
แล้วไงน้องโอ้เชี่ย อีกครั้งนะ โอ้ไม่นะไม่พอว่ะหมายถึง พอหมายถึงเอ่อบันไดไม่พอ
หนึ่งชุดอีกแล้วก็อีกหลอดเป็นเจ็ดสิบสอง
อ่าตอนนี้พี่ต้อง อ่าก็ในชาเจนมีก็มาลาย
นี่ตอนผมออกนี่ตอนผมออกผมก็ได้มาตกนี่
อ่าโอเค
ผมฆ่า
พี่
วัวก่อน
พี่ครับบันไดก่อนตอนนี้พี่ต้องการบันไดสักอย่าง
นี่ตายไปเลย
อ่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่ต้องสร้างบันไดทางขึ้นไปหลังคาก่อน
นี่ นี่เจอ
พี่ว่าจะสร้างบันไดทางขึ้นอ่าอยู่ในบ้าน
พี่ผมเจอเหล็กด้วยอยู่ไกลมากเลย
จ้ะจ้ะจ้ะ ว้าว
ผมพูดไม่ทันขาดคำก่อน
โอเคน้องเอ้ย
ทำไมวัวในเบครับแทนทำไมมันมีแรงสัตว์
ผม ผมก็ไม่รู้ครับน้องเอ้ยโอ้น้องทำร้ายอ่ะทำไม
อืม ตาย
skin น้องเป็นอย่างนั้นอ่ะเออ
ไหน
skin น้องกระโดดสิกูไม่เห็นนะ เหลือง แปลกๆแฮะ
ตายนะ
แปลกๆน้องเอ้ย โอ้น้องฆาตกรรม น้องผมเนี่ยไม่ดีเลยนะ ฆาตกรรมสัตว์
พี่เด ไม่ดี
ฆาตกรรมสัตว์ไม่ดีเหมือนกันนะ
พี่ก็ไม่ดีพี่ไปฆ่าสัตว์
พี่ดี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 บอกเลยอะ
ผมจะสร้างบ้านผมจะสร้างบ้านใต้ดินด้วย
ใต้หลุมวะ โอ้ my god พื้นที่ไม่พอสิดูทรง พี่ว่าพี่ทุบนี่ออกดีกว่า หลังคาน้องนี่ไม่สมบูรณ์เลยดิ
อืม สร้างตรงไหนโอ้โห
โอเคพี่ขาดบันไดอีกเท่าไหร่เนี่ย อ่า
สร้างบ้านใต้ดินก่อนนะพี่สร้างบ้านใต้ดิน
อ่า
สร้างตรงไหนนอน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพี่ขาดอ่าบันไดอีกแปด
พักเตาเผา
เดี๋ยวลงบันไดก่อนนะอุ้ยเจ็บ
นี่คือบ้านผมบ้านผมอยู่ไหมพี่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่ขอครับพี่ขอ ทำบ้านพี่เสร็จก่อน
โอเค
ไม่งั้นนี่เดี๋ยวคลิปตัดจบแบบนครไทย อย่างน้อยอย่างน้อยก็ทำบ้านให้เสร็จ โอเค เรามาถึงจุดนี้แล้วบ้านพี่ใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่ บันไดวางบันไดอีกแปดชิ้น แล้วบ้านของอ้าวชิบหายพลาดตรงตรงสุดท้ายอีกโอ้ ชีวิต เรียบร้อยพี่สร้างบ้านเสร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็น item ใหม่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันเป็น item ใหม่ที่พี่ไม่เคยลอง เกือบตกตายแล้ว เข้าบ้านก่อนเด้อน้องเอ้ยมืดๆแล้วมีส้ม
นอนกันพี่
มี creeper อยู่ไกลๆอยู่เนี่ยพี่ละเสียวจริงๆ
นอนกัน ผมนอนแล้วพี่พี่ทำไมไม่นอน
ไปหนึ่ง พี่หาที่วางเตียงก่อน
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละไปเลยเออก็นอน
คอกฟิวคอกฟิว อีโกเดเซเท
โอ้ผม
อีโกมาไล
แล้ว อ้าวพี่ ผมมาตรงนี้
อะไรหรอน้อง
เมื่อกี้ผมเข้าไป ผมเข้าไป ทะลุในกล่อง
พี่คราฟกล่องมาแล้ว อืม คลิปหน้าเราจะลงเหมืองกันนะครับน้องสร้างบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเค แต่ตอนนี้นะพี่ โอ้ไม่นะพื้นที่กำลังเรียกร้องว่าพื้นที่ใกล้เต็มแล้ว
อู้ผมน่ะ
พี่สร้างเอ่อพี
ครับ
เอ็ก มาแล้ว
รองเท้าได้แล้ว
โอเค
นี่ใส่รองเท้าแล้ว
โอเคน้อง
พี่ดูรองเท้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รองเท้าอะไรเหรอ
นี่ไง
รองเท้าเหล็กเหรอ อ๋อ รองเท้าหนัง เจ้าฆ่าสัตว์มากเกินไป
ใช่แล้ว
ลงพระขอให้พระเจ้าลงโทษเจ้า
no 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 เราเล่นเกมนะพี่
เล่นเกมนะมันก็มีบาปนะน้อง
ไม่มีไม่มี นี่ copper แร่ copper มันทำอะไรได้วะ
พี่ก็ไม่รู้ เอะเอะเอะ
เดี๋ยวผมจะเอาออกมาก่อนแล้วผมก็จะมาเผาดู มีเจ็ดอัน
อืม
ข่าวใส่เข้าไป
เออโอเค
นี่ใส่เข้าไปเด็ก baby ใส่เข้าไปเลย baby ยังไงเอาดู
เออก่อนอื่นเนี่ย พี่ว่าพี่ต้องตัดเอาหลังคาเข้ามาแทนอ่ะ
มาได้ไล่ไว้แร่ copper
อย่างน้อยก็มีรู เอาไว้สอดส่อง
มันทำอะไรได้ใส่อ๋อทำสายล่อฟ้าได้ด้วย
หรอ
ใช่ นี่ไงสายล่อฟ้า
ฮึม ไหน
นี่แล้วก็กล้องสองทางไกล
อ๋อ
โคตรดี
ตอนนี้พี่สร้างรูไว้สำหรับอ่าใส่หน้าต่าง แต่ตอนนี้ก็คือพี่เนี่ยต้องการอย่างเดียวนั่นก็คือ เออว่ะ ถ้าพี่สร้างบันไดมากัน
มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรวะ
พี่ก็ไม่รู้ ถามพี่พี่ก็จะรู้หรือเปล่านะ
ผมจะสร้างสายล่อฟ้า
จ้ะ
มันจะมา
เดี๋ยวพี่ขอขุดอันนี้เอาไว้ก่อน
ผ่า
เพราะว่า
นี่สายล่อฟ้า
พี่ว่าพี่รู้สึกสร้างบ้านยังไม่เสร็จเลยอะเพราะว่าพี่จะสร้างอ่า
ผมจะสร้างไว้ตรงนี้
พี่จะสร้างรั้วรั้วกำแพงบ้านมากันไว้ บวกกับพี่ก็จะสร้างฟาร์ม แล้วก็บวกกับพี่จะสร้างบันไดขึ้นบนหลังคา
พี่มาดูที่ไหม
พี่สร้างน้องสร้างมาทำไม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่จะลองไป
ตรงนี้ตรงนี้
มันคือรูปปั้นไข่ ไม่รู้อะ อุ๊ย
นี่มันยืนได้มันก็จะฝ่าไปฟ้ามันก็จะผ่าใส่ผม
อู้ของฟูเปล่า
ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหายไป น้องไม่อุดเลยเหรอเนี่ยรูเนี่ย
ไหน
เนี่ยรูหน้าบ้านเนี่ย รูรอยระเบิดเนี่ย
อืมลืมอุดบ้านผมโคตรเล็กเลย
โอเคน้อง
สร้างบ้านใต้ดินตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเรามาหากันก่อนมาอยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องก็โต๊ะครับ
เดี๋ยว
น้องก็วางไว้นู่นเลยเหรอ
อันนั้นอันเก่าแล้ว
โอ้ เปลืองนะเนี่ย รู้ไหม
รู้
เดี๋ยวพี่ตัดออกเอง
เฮ้ย
เสียงอย่างนี้ใช่เลย
นี่นี่เสียงอย่างนี้
อุ๊ย เจอหมูด้วย เออกระโดดจ้วง หมูอ้าว
แล้วก็หัวเจ้าข่าวแล้ว
ตาย
ครับ
มาน้องออกมาด้านหน้า เราจะตัดจบแบบละครไทยนะ น้องอยู่ไหน
เป็นในบ้าน จบ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ อี พี ที่สองขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อี พี ที่สาม อี พี หน้าเราจะลงเหมืองกันนะครับน้อง เย้
เย้